ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะจ๊านะจ๊ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผมขอให้ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับอาตักทายกันได้แล้วลผมลองคิมก่อนนะครับต้มตามสั่งมานะครับผมอ <laughs> อม สวัสดีครับพี่น้องชาวเดียวครับผมกินข้าวด้วยกันนะครับทานข้าวทานข้าวทานข้าว,ทาาว,ทาาวเที่ยงได้กันนะจ๊ะนะครับผมขอขอบคุณทุกกําลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่มาเป็นกําลังใจให้กันคับผมวันนี้นกก็ไม่ได้มามาเดินเลยทั้งปกตินกจะมากินข้าวเนาะกับข้าวยามเที่ยงนะครับผมส้มตาครับยัวย่วๆครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่มาเป็นกำลังใจให้กันครับผมวันนี้นกก็ไม่ได้มาเดินลยครับปกตินกจะมากินข้าวเนาะก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับทานข้าวกันอร่อยอร่อยนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะจ๊ะ มาแล้วครับข้าว <X 2> ข้าวไม่พอ,อครับผมสถานที่โรงงานครับนังงกินข้าวอยู่ที่โรงรถนะครับผมโรงรถเนาะนนถ้าได้เยี่ยมๆบาารรยากาศครับผมบรรยากาศสถานที่โรงงานครับผมอขอบคุณมากทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ อาทักทายกันได้แล้วผมลองชิมก่อนนะครับต้ตมตำสั่งมานะครับผมกัขบข้าวยามเที่ยงนะครับผมส้มตำครับยั่วๆครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมบรรยากาศนะครับผมบรรยากาศตามที่รงงานครับผมขอบคุณมาก อืทานข้าวกันอร่อยอร่อยนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะจ๊ะมาแล้วครับข้าวข้าวไม่พอครับผมสถานที่โรงงานครับนังเกินข้าวอยู่ที่โรงรถนะครับผมโรงรถเนาะทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับอักทา,ายกันได้แล้วผม ลองชิมก่อนนะครับต้มตามสั่งมานะครับผมบรรยากาศนะครับผมบรรยากาศตถานที่โรงงานครับผมขอบคุณมากโฮมข้าวนะครับผม <c oughs> สถานที่กินข้าวอยู่ที่โรงงานครับก็จะประมาณนี้นะจ๊ะนะจ๊ะขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมขอบคุณบรรยากาศนะครับผมบรรยากาศ สานที่โรงงานครับผมขอบคุณมากก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับอืมได้เย่เย่ยอ๋ออืครับผมสถานที่โรงงานครับ นั่งกินข้าวอยู่ที่ลงรถนะครับผมลงรดเนาะทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับอาตักทายกันได้แล้วผมลองชิมก่อนนะครับตามสั่งมานะครับผมทานข้าวกันอร่อยอร่อยนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะจ๊ะมาแล้วครับข้าวข้าวไม่พอก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ ขอขอบคุณทุกกาลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่มาเป็นกําลังใจให้กัน,นครับผมวันนี้นกก็ไม่ไดไม้มาเดินเลยทั้งปกตินกจะมากินข้าวเนาะดนะครับผมสถานที่โรงงานครับนั่งกินข้าวอยู่ที่โรงรถนะครับผมโรงรถเนาะสวัสดีครับพี่น้องชาวเรียวครับผมกินข้าวด้วยกันนะครับทานข้าวทานข้าว,ทา,าว,ท,าาวทานข้าวเที่ยงได้กันนะจ๊ะนะครับผม คนทูกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับอาทักทายกันได้แล้วผมลองชิมก่อนนะครับต้มตำสั่งมานะครับผมกอับข้าวยามเที่ยงนะครับผมต้มตำครับยอะวๆครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมสวัสดีครับพี่น้องชาวเดียวครับผมกินข้าวด้วยกันนะครับทานข้าวทานข้าวทานข้าวเที่ยงได้กันนะจ๊ะนะครับผม สวัสดีครับพี่น้องชาวเดียวครับพผมจินข้าวด้วยกันนะครับทานข้าวทานข้าวทานข้าวเาที่ยงได้กันนะจ๊ะนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกกําลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกาลังใจทุกคอมเมนต์นะครับทุกกาลังใจทุกคอมเมนต์นะครับอัทักทายกันได้แล้วผมลองชิมก่อนนะครับต้ตมตำสั่งมานะครับผม กับข้าวยามเที่ยงนะครับผมส้มตำครับยย่ะๆครับผมขอบคุณมากงครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เะครับผมอ่านข้าวกันอร่อยอร่อยนะครับผมขอบคุณม้กๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะจ๊ะมาแล้วครับข้าวข้าวไม่พอผมข้าวนะครับผมสถานที่กินข้าวอยู่ที่โรงงานครับจะประมาณนี้นะจ๊ะนะจ๊ะขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับอัตตะไคร์กันได้แล้วผมลองชิมก่อนนะครับต้มตำสั่งมานะครับผมบนทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับอัตตะไคร์กันได้แล้วผมลองชิมก่อนนะครับต้มตำสั่งมานะครับผมก็ <S <S ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ พูมมข้าวนะครับผมสถานที่กินข้าวอยู่ที่โรงงานครับก็จะประมาณนี้นะจ๊ะนะจ๊ะขอบคุณตุกกำลังใจนะครับผมขอบคุ่ครับผมสถานที่โรงงานครับนั่งกินข้าวอยู่ที่โรงรถนะครับผมโรงรถเนาะพูมมข้าวนะครับผมสถานที่กินข้าวอยู่ที่โรงงานครับจะประมาณนี้นะจ๊ะนะจ๊ะขอบคุณตุกกำลังใจนะครับผม ขอบคุณถ้าได้เรียมเยียมทานข้าวกันอร่อยอร่อยนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะจ๊ะมาแล้วครับข้าว <c oughs> ข้าวไม่พอมทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับอัดตะไคกันได้แล้วลผมลองชิมก่อนนะครับต้ตมตำสั่งมานะครับผมคุณครับผมสถานที่โรงงานครับ นั่งกินข้าวอยู่ที่โรงรถนะครับผมโรงรถเนาะสวัสดีครับพี่น้องชาวเรียวครับผมกินข้าวด้วยกันนะครับทานข้าวทานข้าว,ทา,าวทานข้าวเที่ยงได้กันนะจ๊ะนะครับผมขอขอบคุณทุกกาลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่มาเป็นกําลังใจให้กันครับผมวันนี้นกก็ไม่ได้ไมามาเดินเลยรัปกตินกจะมากินข้าวเนาะะครับผมสถานที่โรงงานครับ ทานกินข้าวอยู่ที่โรงรถนะครับผมโรงรถเนาะขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมเยี่ยมครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมเิข้าวได้กันนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับอาตักายกันได้แล้วครับลองชิมก่อนนะครับต้ตมตำสั่งมานะครับผม สวัสดีครับพี่น้องชาวเดียวครับผมจินข้าวได้กันนะครับทานข้าวทานข้าวทานข้าวเที่ยงได้กันนะจ๊ะนะครับผมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะนะจ๊ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผมขอัหดก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกาลังใจนะครับเยี่ยมครับขอบคุณทุกกาลังใจทุกคมาอมเมนต์นะครับผมกิข้าวได้กันนะครับผมคุณรับผมสถานที่โรงงานครับนั่งกินข้าวอยู่ที่โรงรถนะครับผมโรงรถเนาะอานข้าวกันอร่อยอร่อยนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกาลังใจ